หยอดเลย
ครับเปลี่ยนจากเบ็ดมาหมายใหม่ครับยกยอครับยกยอวันนี้ยกยอ
แกงแต่เบ็ดแล้วนะ
มัน
ยกยอยักษ์
ตั้งเลยเดี๋ยวหมายไปตกปลาโดยเฉพาะ
นั่นแหละครับปลาครับ
เอาไปปะ เลยอ่ะกินโป้
ครับโอ้ตั้งตกเบ็ดตั้งยกยอยักษ์นะครับ
ตั้ง
ใส่ในนั้นนะลูก
นะครับ
ไม่เนี่ยลูกกลัวมันรั่วนี่
ลำโคลงครับลงทะเลสาบลำปำนะฮะ
ใส่ในอันยาวนี่มันไม่รั่วหรอก
ดูด
ลุงยงใช้อยู่
นี่นะฮะ นี่ก็พระเอกของเรานะครับแกเป็นฮีโร่นะครับฮีโร่
ฮีโร่ไอ้ฮีโร่
ฮีโร่ครับเดี๋ยวเราช่วยฮีโร่นะ ฮีโร่ลนน้ำเดี๋ยว มือถือเบ็ดตีนเหยียบ
ข้างในปลาโยนไปตรงกลางก็พอมัน
กันโย
ล่อปลา
ปลาตู้กับห้อมกันเลยดิ
นะครับ
อ้อมลงไปนู่น ยังจังว่าดีๆมันปั้งจริงเลยนะ
ห้อมปลาตู้กันเลยดิ
ไม่ได้โยนไปในโยใต้หลุมสักหลุมนปลาตู้
เออตรวจเออ
<laughs> เหยียบโยนในปลาตู้
ปลาไม่รู้ปลาแปลกปลอมมาด้วยครับ
ครับโอ้กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์เยอะ
ปลาตู้ปลาตู้
ปลานั่งตกเอาตรงนี้
ตามเดินดีๆนะ
อ๋อ
ว่ายน้ำเป็นก็ไม่อยู่นะพ่อบอกน้ำเชี่ยว
อ๋อไปแล้ว
นั่งตกตรงนั้นก็ได้ไหมทานไหม
เบ็ดอยู่ตรงนู้น อีดัดแป้งเบ็ดสักหน่อยใส่ตะกั่วแล้วด้วยยืมตะกั่วก่อน
เออตรงนั้นพวกหมาปลาย่างกันนะ
ยังเหรอ
สร้างกอกไว้นี่ ไม่ต้องเกยลูกเออ
ก็ไปยัน
ไม่ต้องตกเกยนะ
มันเป็นโพรงเป็นตั้มก้าวไปน้ำเต้ง
มันเออนั่นเลย
ลูกลงไง
ปลากดเลยมันนี่จบอยู่นะตกเนี่ยปลาทูนี่ตัวเดียว
ลูกจะลงไงเหรอ
เดี๋ยวรอยอขึ้นก่อน
นะครับเดี๋ยวโยกขึ้นนะครับ